การแสดงร่วมสมัยเนาะคุณครูโต้งเนาะ คุณครูเมื่อสักครู่นี้อยู่ข้างเวทีอุ้ยหย่อนแย่หย่อนแย่โอ้ยอยู่ข้างเวทีสนุก น้องไอติมวันนี้ใครแต่งหน้าให้คะ
ไปซื้อได้นะครับ
ใจใจเย็นๆเดี๋ยวหัวทิ่มลูกเดี๋ยวหัวทิ่มใจเย็นๆ
อ๋อวันนี้เขามาเป็นเด็กใต้ร้อยแรงร้อยแรงมาเนี่ยอ่า
อยากเลยมองมาเป็นหัวใจ ฝากแดงที่ ที่เธอรู้บ้างไหมจะทั้งสักนิดว่าจะคิดอย่างไรได้ไหมมารักกัน ยิ่งยาวยิ่งรอยยาวแต่ใจยิ่งยาวใจก็ยิ่งรอย แต่ก็จนแต่ก็จาง น้องยาวไอ้พี่รักพี่ก็ยิ่งยาว
การแสดงชุดต่อไปนะครับ
หาไปหาคุณหมอสวยๆนะคะหาคุณหมอสวยๆนะคะ
การแสดงชุดต่อไปเป็นจากน้องๆป
งานนะคะร่วมถ่ายภาพนะคะ นะคะใครอยากได้บ้าง
อ่า
ว้าวเด็กๆของเราวันนี้ฮะใครจะเป็นผู้โชคดี อันถ้าเป็นบัตรทุกคนแบบว่ามือไผ่สิมานนั่นเด้มือไผ่สิมาน
ครับอยู่ข้างบนก่อน
ยิ้มมาเป๊ปซี่มาเป๊ปซี่ไว้ อ่าเป๊ปซี่ไว้
เนาะปสามแล้วยิ้มหวานครับ
ให้ไฟฟ้านะปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้าจักรยานไฟฟ้าต้องเข้าแล้วแหละปีหน้าปีนี้เป็นจักรยาน
เดี๋ยวพี่ลงพี่ลง
อ๋อรับพวงมาลัยก่อนนะลูกนะรับพวงมาลัยก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่ซื้อเค้กให้นะคะเดี๋ยวดูหน้าเวทีด้วยนะ
เลยเนาะ และอย่าลืมนายกเต้ก็บอกแล้วว่าเรามีกิจกรรมวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
อ่าใช่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้
ด้วยมาดอันส เกียรติมาเท่ขนาดไหน เดี๋ยว โอ้ย นี่อะไรเนี่ยจะ
โอ้โอ้โอ้ ข้างหลัง ที่ไหนค่ะวันนี้นะคะเป็น Teacher Fabio นะคะ
เออตัวแทนตัวแทน เอาตัวแทนก่อน
ตัวใหญ่เกินค่ะ
เอาตัวใหญ่นะครับและสำหรับช่วงนี้นะครับพยาบาล
อ่ากินผักและผลไม้มันดีต่อร่างกายยังไงจ๊ะ อ่าเดี๋ยวพี่เราแข็งแรงเนาะการกินผักผลไม้ เออหมูเด้ง
หมูเด้งว่ะ
ค่ะประชาสัมพันธ์นะคะกับนักเรียนนะคะ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ